เตยอย่างงี้ มันอาจจะเป็นที่ติ่งนั้นนะ
ค่ะ
เพเยอเหมือนเจ้าฟ้าหัก เหมือนจะหลุดลงมา หรือเปล่า มันเพเยอเกินกว่าที่มันจะเป็นหรือเปล่าหรือว่ามันยังไม่มีปริมาตรยังไม่มีวอลลุ่ม
หนูว่ามันยังไม่มี volume
ถ้าเกิดมันมีวอลลุ่มแล้วมันอาจจะตรงนั้นอาจจะลดลงใช่ไหม เอาถ้างั้นยังไม่ต้องแก้เดี๋ยวเอาช่อฟ้าจริงขึ้นเลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอา อาทิตย์หน้าคิดว่าเสร็จ ถ้าขึ้นไปแล้วมันอาจจะทำลาย ไอ้สเปซตรงนั้นนะ
ค่ะได้
นี่มาถ่ายวันนั้นเขาเอาโดรนถ่ายไง แล้วมันเห็นมุมที่มันคล้ายๆรูปด้านนะมันเป๊ะเลยนะ เออ
มุมตรงนี้ใช่ไหมคะที่มองเข้า
ใช่เขาวันนั้นอาจารย์นาธานก็เอาขึ้นถ่ายไง นายท็อปไปไหนวะทำไมระยะนี่มัน เฮ้ย ใช่เหรอวะเอ้ยตรงนี้เหมือนไม่ใช่วะ ท็อป ไอ้ซุ้มมันแถลงนี่ มันเหมือนมันสเปซมันเดือนนิดเดียวเองอะมันใช่วะ เนี่ยซุ้มมันแถลงคุณสมยศเนี่ยไอ้ที่มันสองซ้อนเนี่ย ทำไมจังหวะมันแค่นี้เองอะนะ ทุกอันเป็นจังหวะนี้เหรอ
ใช่ครับ มันไม่ได้ต่างกันเยอะครับ
อ๋อ งงว่ะ อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่ แล้วสามอ๋อเขาทำนี่เหรอ ชั้นสามขึ้นแล้วหรือสองแล้วหนึ่ง อ๋อ ท็อปมด โดยหลักการก็คือว่า แหมนี่ยังไม่ได้ทดสอบอะไรเลยนอกจากเรื่องเข้ามาใช่ไหม
ก็เมื่อวานเนี่ย
ไหนอาจารย์ไหนพี่ป๋องอะ พี่ป๋องมาพี่เหรอ ไหนอาจารย์สุริยา เมื่อวานคุณพุเข้ามาเขาว่าไง
ไม่ได้เจอผมนะ
เอานี่เราอยู่ไหนพุมาป่ะ
มาพูดมาคุยกับผมเมื่อกี้ไปไหนแล้วไม่รู้
อยากจะฟังเสียงเขาหน่อย เขาว่าไง วิศวกร
อาจารย์สุริยามาพอดี
โอ้โห
พี่ศิษย์น้องเดินตามกันมาแล้วครับ
นี่ พี่ป๋อง
เหมือนที่วันยกใช่ไหม
เหมือนที่วันยกยังไงฮะ ก็
วิธีถ่วงน้ำหนัก
ไม่ไปไอ้นั่นของพี่ป๋องอะ
อ๋อของผู้เขา
เอาเหรอ เอาใครก็ได้เป็นไง
เมื่อวานก็เทสยกประมาณ20-30 เซนแล้วครับก็ไม่ได้อะไร
ถ้าเกิดว่าน้ำหนักถ้าเกิดว่าขึ้นไปน้ำหนัก4 ตันถ้าขึ้นไป50 เซนถ้ากระแทกลง ความเสียหายแค่ไหนเนี่ย คือกลัว ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ อ้าวโดยหลักการก็คือว่า <coughs> เดี๋ยวยกขึ้น แล้วก็สะแล้วก็หมุนใช่ไหมฮะ มันก็โอเคเลยมันก็จัดการเลยเดี๋ยวจะได้ มีเวลาเหลือเอาไว้สำหรับที่จะพิจารณาอย่างอื่นด้วย โอเคเลิกดีแล้วนี่ได้เลิกพอดีเหลืออีกนาทีเดียว ตะไต เร็วๆเหลือถึงนาทีสุดท้ายที่จะเป็นเลิกแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้จริงแล้วตัดแล้วทำแกนใหม่ ไม่ผมอยากจะเอาหลังมาไว้หน้าด้วยไง ฝามอยู่นี่ ไอตัว backdrop มันอยู่นี่
พระประธานอยู่ห้องนี้
ใช่
ไม่ได้อยู่ห้องนี้อาจารย์เข้าใจว่าอยู่ห้องนี้ตลอด
no เออใช่มัน ท็อปสุดยอดเลยนะหัวเข่าไม่เกี่ยวเลยนะเพราะว่ามันเป็นตีบนะมันเห็นนะ
ตื่นเต้น
เฮ้ย งั้นเดี๋ยวรูปอีกรูปมัน450เลย เราห้ามขึ้นราคาค่าหล่อด้วย
ต้องคุยกันเองครับ
ฮะโซ่นี้มีปัญหาไหม โซ่
ลอกมือเขาข้างละ3.5 ตัน
โอ้ เอ้ย
ต้องเอานั้นออกนั่นน่ะ
ไอ้ข้างละ3 ตันก็ใช่อะแต่ว่าโซ่มันแข็งแรงก็เปล่า
ตัวนี้ยกตั้งแต่ลงหล่อใช่ไหม
ก็นั่นที่มันยกนานมันนานแล้วมันชำรุด
อ๋อมันเป็นลอกอย่างนี้
ต้องไฟฟ้าไง โอ้โหสุดยอดนะ
ซ้ายขวาวางแล้วมันขยับไม่ได้มันต้อง center ต้องอะไร เดี๋ยวมันจะเลื่อนลงไม่ได้
อ้าวทำไมอ๋อ หาจัดตำแหน่ง
เอาเลเซอร์ดีกว่า นะครับเดินหน้าอีกนิดนึงครับพอ ตรงกับด้านล่างถอยหลังนิดนึง
คุณประภาส เอ้ยเริ่มดูข้างหลังที่ว่าแนวเสากับตรงตูดพระนะมันเป็นยังไง มันประมาณเท่าไหร่
แต่ว่าเดี๋ยวเราเลื่อนด้านล่างนี้ได้
ไม่ เผื่อจะลองดู
อ๋อ
หลายๆที่
ครับ
ว่าลงไปทีนี้จะได้ที่หนึ่ง
ครับ
นี่ขนาดนี้มันใช้ได้นะเนี่ย
ครับ
ข้างหลังเท่าไหร่วะเมิบลองดูดิ50 เซนได้ไหม เออเนี่ยมันพอดีนะเนี่ยท็อป มันเหมือนจะได้นะ อ้าวเอาไง ไปทีนี้ถ้ามันนั่นมันถ้าไม่ตรงเราไปหนุนบนเราไม่มายุ่งนี่สิ
ทีนี้มันต้องเอาอะไรมาหนุนก่อนนะ
เดี๋ยวเขามีบีมหนุนสี่ท่อนอันนี้คุณมดครับ
ไปไหนอะ
คุณมดเอาบีมขึ้นเลยไหม เอาบีมตั้งรองก่อนไหมเพราะว่า
มันจะ
ตั้งรองเพื่ออะไร
บีมนู่นบีม
พอจะเอาแม่แรงสอด
อ๋อ
ครับ แต่ว่าระนาบนี้มันจะต้องตรงกันแหละ หน้าหลัง
ใช่ใช่ เอาขึ้นอีกหน่อยไหม
เฮ้ยทำไมมันวางซ้อนกันสองชั้นทำไมวะ ไม่พอลอกเหรอไม่พอฮะท็อป โอกาสบิดมันมีนะ ไม่มันไม่ฮะ ไม่ตัวหลังอะสิมันไม่เรียบมันไม่ดูไม่ดีอะ มันเดี๋ยวพลิกอะ ไม่มีตัวใหญ่เท่าหน้าห้าหน้าเหรอ หรือยังไงทำไมต้องลองตัวหลังเยอะกว่า นี่จะแนะนำ นี่พี่ป๋องนี่ช่างต่อรูปประจำตัวผมนี่ที่ดีที่สุดคือคนนี้ตั้งแต่ทำมาจนจะตายแล้วเนี่ยผมเพิ่งเจอคนที่ถูกใจเนี่ยทำคนเดียวเนี่ย ธรรมดาที่ผ่านมาเนี่ยรูปทุกรูปผมแล้วมันซ้ายขวาไม่เท่ากันจากตาเอียงเนี่ยแกยังแก้ให้ได้เลยแต่เราเอาอิงไว้นะเนี่ยหาวิธีอะไร
เดี๋ยวอาจจะเอาตัวหนุนลงมาเชื่อมติดกันก่อนเดี๋ยวผมจะเอาพระวางลงก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นใหม่
ดีกว่าใช่ อ๋ออันนี้เป็น SketchUp เลยเนี่ย ไม่เผลอๆจะได้เลยนะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นตีบมันมองซ้นขึ้นไปข้างบนเห็นไหมเพราะนั้น
ครับ
space ที่เราเห็นในรูปด้านเยอะๆนะมันไม่เยอะละ แต่ว่านู่นอะทีนี้ว่ามันต้องถอยไปมองนู่น ไม่รู้ว่าข้างบนมันยังไงนะว่าตัดสินใจจะเอาหน่อยไหนเนี่ยมันต้องมองตรงประตู แต่ถ้ามองลงระยะนี้มันได้แล้วเนี่ยดีนี่เท่าไหร่กี่เมตร
อะไรครับ
เนี่ยมันตรงนี้กี่เมตรไอ้ชุกชีตรงนี้กี่เมตรโครงเนี่ย ถ้ายังไม่หนุนเนี่ยกี่เมตร
สอง ผม
รวมล้อด้วยสิ ไหนลองวัดดิตาไต
อ๋อตลับเมตรคือตลับเมตร
ตลับตาไตวัดความสูงจากพื้นถึง เอาเท่าไหร่นะ ไม่เอาถึงบนเลยถึงบน
2 เมตร 43ครับ
2 เมตร 3ไอ้ตรงนั้นระยะที่ว่าไอ้ทำไม2 เมตรเท่าไหร่90นี่43อ๋อก็จะอ๋อ
เดี๋ยวไม่แรงดันขึ้นเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวก็พอดีเลยได้ดู2ระยะนะคือระยะนี้คือระยะที่คือตัวเลขไอ้ส่วนต่างนี้ก็คือตัวนี้กับตัวหนุนใช่ไหมโอเค มันดูเหมือนได้เลยเว้ย ดูระยะมันจะเหมือนดีเลยนู่นเหลือตำแหน่งเดียวที่ประตู เข่าเนี่ย หน้าตักพระเนี่ย มันแคบกว่าสเปซตรงนี้นะแต่ว่าพอมันเป็นตีบลึกเข้าไปนะอยู่ในมิติหลังปั๊บเนี่ยมันกลายเป็น ใช่ไหม มันเป็นเหตุผล ทางด้านตีบอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้รูปนู้นอ่ะ มันสามารถขยายได้ เท่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ยังได้เลย เอาให้ใหญ่กว่านี้หน่อยยังได้10 เมตร 50ก็ได้ นี่4 เมตร 20จริงๆเอาไปปั้น42 เซนพอเป็น1 ต่อ 10มันกลายเป็น4 เมตร 20ไง ตอนเราปั้นมันเกินไปเราไม่ได้ทันได้ให้มาวัดมัน ไม่ชัดเจน ทีนี้ถ้าเราบอกขนาดสุทธิไป จะดีกว่าไปบอกว่าเอา1 ต่อ 10เพราะไอ้1 ต่อ 10เนี่ยไอ้คำสั่งเนี่ยมันต้นแบบเรามันไม่ได้เป๊ะนี่ใช่ไหมฮะเพราะ1 ต่อ 10มันก็ไปมินมันไปหมดใช่ไหมฮะแต่ว่าเราจะปั้นต้นแบบเท่าไหร่ก็แล้วแต่กูเอาหน้าตักเท่านี้มันจะได้เท่านั้น